สวัสดีครับ ขออนุญาต ขายอีซูซุเครื่อง 87 หูช้าง รถเดิมๆเลยครับ มีแดดเลียฝากระโปรง กับหลังคา สติ๊กเกอร์ยังเดิมๆเลยครับ เดี๋ยวให้ดูรอบคันก่อน เดิมๆบางๆ ภายในสวยครับ สวยสมบูรณ์ เบาะหลัง หลังคาไม่มีขาด รถโอเคเลยครับ ประตูยังปิดกึ๊บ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 อยู่เลยครับ เดี๋ยวให้ดูรอบคันกันครับ สติ๊กเกอร์เดิมๆยังอยู่หมดเลยครับ อีซูซุเชียงราย Direct Injection 87 HP สีก็มีอยู่ตรงนี้หน่อยๆร่อนๆนิดๆครับ แต่รถได้บาง มี บางหมดเลยป้องๆทั้งคันเลย นี่ภายใน แอร์เย็นขับดีมากๆ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องให้ฟัง HPY แท้นะครับ Power แท้คู่ตัวโรงงานเลย รถหน้าตาได้เดิมข้างได้เดิมหมดตะเข็บเดิมหมดทั้งคันเลย รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยครับ ซอกเดิมหลืบเดิม สวยครับ สภาพน่าใช้ดี เครื่องสมบูรณ์มากๆเลยครับ ไม่ไอไม่ควันและขับโคตรดีเลยครับ แอร์เย็น ใครหาใช้อยู่ไม่ผิดหวังเลยครับ ผมให้ดูรอบนอกรอบ ถ้าสนใจยังไงก็ โทรเข้ามาได้ครับ 0891736557 รถอยู่สุพรรณบุรีครับผม รถพร้อมใช้เลยครับ เติมน้ำมันอย่างเดียว ขอบคุณครับผม